สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่สปอยหนังสปริกันแอนิเมชันเรื่องใหม่สุดมันจาก Netflix นะครับ สร้างจากมังงะชื่อดัง เรื่องราวของทหารรับจ้างสุดเก่งกาจและพลังแห่งอารยธรรมโบราณที่เกินฝ่าจะควบคุม สามารถหาติดตามตัวเต็มได้ในแอปพลิเคชัน Netflix นะครับ จะมันขนาดไหนถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับฟังกันได้เลยครับ ในโลกแห่งนี้เคยมีอารยธรรมโบราณชั้นสูงที่เจริญก้าวหน้ามาก และแล้วเขาก็ได้ล่มสลายไปด้วยพลังของตัวเอง ในครั้งหนึ่งเคยมีการขุดค้นพบแผ่นจารึก เนื้อความข้างในบอกว่าจงปกป้องอารยธรรมโบราณจากคนชั่ว โดยมีบันทึกไว้เป็นภาษาฮิบรูโบราณ น้อยคนนักที่จะอ่านได้ มีหน่วยพิเศษที่มีหน้าที่ปิดผนึกอารยธรรมเก่าแก่ พวกเขาถูกเรียกว่าสปิกัน เธอคือศาสตราจารย์ยามาบิชิ คนที่มีความสามารถในการอ่านอักขระได้ เธอนั้นถูกเชิญมาจากอเมริกาเพื่อที่จะมาถอดรหัสให้กับองค์กรที่ชื่อว่าอาครัม ซึ่งพวกสปีแกนนั้นสังกัดอยู่ เมื่อไปถึงสนามบิน เธอกลับถูกผู้ก่อการร้ายนั้นลักพาตัวไป แต่ก็โชคยังดีที่สปีแกนพระเอกของเรานั้นไปได้ทันเวลา เขาจัดการกับเจ้าพวกผู้ก่อการร้ายจนหมด จากนั้นก็พาด็อกเตอร์ไปส่งที่โรงแรมอย่างปลอดภัย หัวหน้าสาขาอาคัมที่ญี่ปุ่นนั้นขอโทษกันอย่างยกใหญ่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ลิเอะนั้นเธอมีอีกเหตุผลหนึ่งที่มาที่ญี่ปุ่นนี้ นอกจากจะมาช่วยอาคัมถอดรหัสแล้ว เธอยังอยากเจอผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ายู ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทสมัยเด็ก โดยที่ลิเอะเองก็จำยูไม่ได้แล้วด้วย ในวันต่อมาขณะที่พักอยู่ที่โรงแรมนั้น เธอก็โดนเล่นงานอีกครั้งโดยกลุ่มผู้ก่อการร้าย ถึงสปิกันพระเอกของเราจะเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน แต่ก็ต้องปะทะกับชายที่ชื่อว่าโมโรฮะ โมโรฮะนั้นใช้ลมเป็นอาวุธ และฆ่าคนได้อย่างเลือดเย็น ในการปะทะกันครั้งแรกโมโรฮะได้ใช้คมมีดวายุเข้าจู่โจมพระเอกของเรา ถึงจะโดนเล่นงานไปบ้าง แต่พระเอกของเราก็สามารถโต้กลับได้ทันที โดยในฉากนี้จะเผยให้เห็นถึงความสามารถของพระเอกนะครับ พระเอกนั้นได้สวมใส่ Armored Muscle Suit เพื่อเพิ่มพลังให้กับกล้ามเนื้อ เจ้าสูทตัวนี้นั้นสามารถแปลงพลังงานคลื่นสมองเพื่อมาใช้จู่โจมได้ด้วยนะครับ และนอกจากนี้มันยังแข็งแกร่งและทนทานมาก โดยมีส่วนผสมของโอพาสหรืออาวุธของอารยธรรมโบราณร่วมด้วย การปะทะกันนั้นยังไม่รู้ผล โมโรฮะนั้นได้ขอตัวจากไปก่อน โดยในวันรุ่งขึ้นลิเอะนั้นต้องไปถอดรหัสที่ภูเขาไฟฟูจิ โดยมีสปีกันนั้นไปคุ้มครองด้วย แต่ระหว่างที่นั่งคอปเตอร์ไปนั้น คอปเตอร์กลับถูกจู่โจมทำให้ทั้งคู่นั้นต้องตกลงมากลางป่า ก่อนที่จะไปถึงภูเขาไฟฟูจินั้น ได้ถูกเล่นงานโดยกลุ่มทหารรับจ้างกลุ่มหนึ่ง ถึงจะจัดการกับเหล่าทหารลูกกระจอกได้ พระเอกของเราก็ต้องเข้าปะทะกับชายที่ชื่อว่าวิกเตอร์ เป็นคนที่ใช้ยาเพื่อเร่งอานุภาพของกล้ามเนื้อ จนสามารถดันกระสุนออกมาได้เลยนะครับ ถึงขนาดโดนเตะจนคอหักก็ยังสามารถฟื้นคืนกลับมาได้เลยนะครับ ในระหว่างการต่อสู้นั้น ถึงแม้พระเอกของเราจะเอาชนะมาได้ พอรู้ตัวอีกทีลิเอกก็ได้ถูกลักพาตัวไปแล้ว คนที่ลักพาตัวไปก็คือเจ้าโมโรฮะนั่นเองลิเอะได้ฟื้นขึ้นมาและพบว่าเธออยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง เจ้าโมโรฮะนั้นได้พูดโม้ไปเรื่อยว่าใต้พื้นดินแห่งนี้มีอาวุธโบราณที่ชื่อว่างูเพลิงนั้นหลับไหลอยู่ เขาอยากให้ลิเอะนั้นอ่านแผ่นจารึกเพื่อที่จะปลุกงูโบราณให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา และก็ยังบอกต่ออีกว่าเพื่อนที่ลิเอะตามหาอยู่ก็คือสปิกันนั่นเอง พระเอกของเราชื่อว่าโอมินาเอะยูนะครับซึ่งเป็นเพื่อนสมัยเด็กกับด็อกเตอร์ลิเอะด้วยแต่ว่าพระเอกกลับทำเป็นจำไม่ได้ซะอย่างนั้น เจ้าโมโรฮะนั้นได้ใช้วิธีการต่างๆนานาและการขู่กระโชกจนทำให้ลิเอะต้องยอมอ่านถอดรหัสให้กับเจ้าโมโรฮะ ในที่สุดแล้วอาวุธโบราณที่เรียกว่างูเพลิงก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมามันคือโอโรจินั่นเองเมื่อยูมาถึงก็ได้พบว่าลิเอะเองก็กำลังตกอยู่ในอันตรายส่วนเจ้าโมโรฮะนั้นก็ยังโม้ไปเรื่อยโดยมันได้เข้าจู่โจมยู ดาบโบราณซึ่งเป็นอาวุธของเจ้าโมโรฮะนั้นร้ายกาจมากสามารถฟันผ่ามัสเซิลสูทซึ่งทำให้ยูเลือดออกได้เลยนะครับแต่ยูมีแผนที่แจ๋วฝ่าคือใช้แผ่นโบราณนั้นรับดาบเอาไว้เป็นแผ่นจารึกโบราณที่เล่าไว้ในตอนต้นซึ่งยูนั้นไปขโมยมาจากสถาบันนะครับเจ้าแผ่นนี้มีความแข็งแกร่งมากเรียกว่าดาบของเจ้าโมโรฮะนั้นแตกกระจายเลยทีเดียว และเมื่อจังหวะมาถึงยูได้อัดเจ้าโมโรฮะเต็มกำลังเพียงหมัดเดียวเท่านั้นได้กระเด็นตกลาวาไปเลยและแล้วในที่สุดยูก็ได้ทำการปิดผนึกซากอารยธรรมโบราณหรือศาลเจ้าแห่งไฟนี้แบบถาวร แต่ก่อนจะกลับบ้านก็ต้องฟังเสียงบ่นของลิเอะสักหน่อยเกี่ยวกับเรื่องที่ยูปิดบังตัวจริงก่อนที่ลิเอะจะกลับไปที่อเมริกาก็ได้ทิ้งจดหมายแผ่นหนึ่งเอาไว้ให้ยูบอกว่าดีใจมากเลยนะที่เจอยูในขณะเดียวกันยูก็ต้องฟังเสียงบ่นของท่านประธานเกี่ยวกับเรื่องที่ยูชอบขโมยแผ่นเหล็กออกไปโดยพลการ และในตอนถัดไปจะเป็นเรื่องราวของเรือโนอาห์นะครับซึ่งภารกิจที่ยูได้รับนั้นก็คือเข้าไปคุ้มครองเจ้าหน้าที่ที่กำลังขุดค้นอยู่ที่เรือโนอาห์ซากอารยธรรมเก่าแก่เรือโนอาห์นั้นอเมริกาเองก็อยากเป็นเจ้าของเป็นอย่างมากนะครับในคราวนี้จะเป็นการปะทะกันระหว่างสปีกันและทหารของอเมริกานะครับ เมื่อยูไปถึงก็ได้พบกับทีมสำรวจและได้พบกับศาสตราจารย์ที่ชื่อว่าเมซี่ศาสตราจารย์นั้นได้มอบมีดที่ทำมาจากแร่ที่ชื่อว่าโอริมาคุมซึ่งมีความแข็งแกร่งมากกว่าเพชรถึง3เท่าจัดว่าเป็นมีดที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ และนอกจากนี้ยังมีการแถมเกาะแขนทั้งสองข้างที่มีความสามารถในการยกของที่หนักมากกว่าตัวเองถึง 2-3 เท่าและยังเพิ่มลวดสลิงให้อีกด้วย ในขณะนั้นเองสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้น โดยข้างนอกนั้นมีหน่วยจู่โจมของอเมริกาซึ่งเป็นกองทหารจักรกลที่นำโดยลิตเติ้ลบอยและแฟตแมน ทั้งสองได้บุกฆ่าทีมสำรวจเจ้าหน้าที่ของอาคัมอย่างโหดเหี้ยม ยูได้ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างเกรี้ยวกราดเมื่อเห็นศพของพรรคพวกยูได้เข้าแก้แค้นและเข้าปะทะกับทั้งสองในการปะทะกันครั้งนี้ยูค่อนข้างเสียเปรียบเนื่องจากเป็นการต่อสู้แบบ2รุม1และทั้งสองยังใส่ชุดเกราะที่ทำจากโอริมาคุมอีกด้วยก่อนที่ยูจะถูกเล่นงานสปีกันอีกคนหนึ่งก็เข้ามาช่วยเขามีชื่อว่าชอนเกลมอนเป็นสปีกันที่มีความเร็วเป็นอย่างมากในการปรากฏตัวของสปีกันคนที่สองนั้นเล่นเอากองทหารจักรกลของอเมริกาไม่สามารถที่จะสู้ได้เลยหลังจากที่ชอนได้จัดการกับลิตเติ้ลบอยได้แล้วก็เป็นเวลาของยูที่ต้องมาจัดการกับแฟตแมนโดยเขาได้ใช้มีดเล่มใหม่ผ่าแฟตแมนออกเป็นสองซีกแต่ก่อนที่จะตายแฟตแมนยังบอกว่าพวกแกไม่มีทางที่จะได้เรือไปหรอกเพราะพวกเขายังมีไม้เด็ดอยู่ และแล้วชายปริศนาก็ปรากฏตัวขึ้นมาเขาเป็นเจ้าหนูหน้าแก่ที่ใช้พลังจิตในการเล่นงานศัตรูเขาได้พากองทหารนั้นบุกจู่โจมเข้ามาที่ฐานทัพโดยแม้กระทั่งพระเอกของเราเข้าจู่โจมก็ถูกเล่นงานอย่างง่ายดายเจ้าเด็กน้อยคนนี้มีชื่อว่าพันเอกแม็กดูเกาเขาต้องการที่จะเข้าไปในเรือโนอาห์โดยต้องการให้ศาสตราจารย์เมซี่นั้นเข้าไปด้วย เมื่อเข้าไปถึงด้านในเจ้าแม็กดูเกาก็ได้บอกกับด็อกเตอร์ว่าอเมริกานั้นมีแผ่นจารึกอีกแผ่นหนึ่งซึ่งบอกถึงการควบคุมโนอาห์จริงๆแล้วโนอาห์คือเครื่องมือเปลี่ยนแปลงสภาพบรรยากาศของโลกให้เป็นไปตามใจนึกแต่ต้องมีคนที่รู้วิธีและสามารถควบคุมมันได้ด้วยโนอาห์นั้นได้ถูกแม็กดูเกาชายผู้มีพลังจิตนั้นปลุกขึ้นมาใช้งานในขณะเดียวกันสองสเปกกันก็ได้บุกเข้ามาถึงด้านในแล้ว แม็กดูเกานั้นได้เผยเจตนารมณ์ที่แท้จริงว่าเขาไม่ได้ทำตามที่อเมริกาสั่งเพียงแต่เขาต้องการโนอาห์มาไว้ใช้งานส่วนตัวเขาต้องการที่จะทำลายมนุษย์ทั้งโลก ชอนนั้นได้เข้าไปช่วยเหลือศาสตราจารย์และผู้ช่วยให้ออกไปจากที่นี่ก่อนส่วนคนที่จะเข้าปะทะกับแม็กดูเกาก็คือยูนั่นเองยูได้ใช้ทุกวิธีเพื่อเข้าปะทะกับแม็กดูเกาแต่ก็ไม่สามารถที่จะสู้ได้เลยยูนั้นได้พยายามเข้าปะทะอยู่นานจนกระทั่งแม็กดูเกานั้นหมดพลัง ทำให้เริ่มเสียการควบคุมโนอาในที่สุดลูกตื้อของยูก็ได้ผลแม็กดูเกานั้นได้หมดพลังยูได้ต่อยเข้าเต็มหน้าจนเขานอนล้มลงแต่แม็กดูเกานั้นได้บังคับให้เรือโนอาเข้าสู่โหมดทำลายตัวเองโดยบอกให้ยูนั้นหนีไปเถอะเขาจะตายอยู่ที่นี่เรือโนอานั้นใกล้ระเบิดเต็มทียูก็ไม่มีทีท่าว่าจะหนีออกมาได้ทันส่วนเจ้าชอนผู้มีความไวที่สุดในหมู่สปีกันได้กระโดดเข้าไปช่วยยูออกมา เรือโนอาห์ได้เกิดระเบิดขนาดใหญ่ ในที่สุดแล้วยูและชอนก็สามารถหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย ทีมงานวิจัยและด็อกเตอร์เมซี่ต่างก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ทั้งสองนั้นรอดตาย และในตอนถัดไปยูต้องเข้าไปในป่ามรณะ ซึ่งเป็นป่าต้องคำสาปเพื่อตามหาโซมะซึ่งเป็นยาอมตะในตำนาน และต้องร่วมมือกับคนที่เขาคิดไม่ถึงด้วย ในภารกิจนี้ยูต้องเข้าไปในป่า และไปเจอกับวิหารร้างแห่งหนึ่ง ในขณะที่เดินสำรวจอยู่นั้น ก็ได้เจอกับรูปปั้นที่ชื่อว่ารูปปั้นมเหสี แต่ยังไม่ทันจะหยิบรูปปั้น ก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เธอชื่อว่าโซเมยาชิโนะซึ่งเธอนั้นเป็นเหมือนนักขโมยสมบัติเก่า เมื่อยาชิโนะนั้นหยิบรูปปั้นมเหสีขึ้นมา กับดักก็ได้ทำงานทันทีทำให้ทั้งสองต้องหนีตายเอาชีวิตรอดจากวิหาร เมื่อหนีออกมาได้ทั้งสองก็เดินไปคุยกันในป่า ซึ่งทั้งสองนั้นรู้จักกันดีอยู่แล้ว ยูได้เล่าว่าภารกิจที่มาในครั้งนี้ เพราะว่าต้องไปตามหายาที่ชื่อว่าโซมะ ซึ่งเป็นเหมือนกับยาอมตะ เมื่อยาชิโนะได้ฟังเรื่องราว เธอก็ได้คิดแต่เรื่องเงินขึ้นมาอย่างเดียว ตางี้เป็นประกายขึ้นมาเลย ในระหว่างการเดินทางยูได้เล่าให้ยาชิโนะฟังว่า ในป่านี้มีตำนานที่กล่าวถึงกษัตริย์กับมเหสีที่ถูกไล่มาจากเมือง เขาทั้งสองได้มาอาศัยอยู่ที่นี่ แต่เมื่อกษัตริย์คลาดสายตา มเหสีได้ถูกอสูรลักพาตัวไป กษัตริย์นั้นตามหามเหสีไม่เจอ เขาจึงโกรธเหล่าวิญญาณของป่าที่ไม่บอกอะไรกับเขาเลย ในที่สุดแล้วกษัตริย์ก็ได้สาปป่านี้เอาไว้ ระหว่างการเดินทางก็ได้ถูกเหล่าซากศพที่ถูกต้นไม้ควบคุมอีกทีเข้าเล่นงานเป็นระยะ พวกนี้คือทหารของหน่วยไทเดนที่ตายลงไป แต่ระหว่างเดินทางนั้นก็ได้เจอกับหัวหน้าหน่วยที่ชื่อว่าอาคาสกิ คือหัวหน้าหน่วยไทเดนที่ยังรอดชีวิตอยู่ และได้เกิดการต่อสู้ขึ้นนิดหน่อย ก่อนที่ทั้งหมดจะตัดสินใจร่วมเดินทางไปด้วยกัน เพื่อหาทางออกจากป่านี้ ไม่ว่าจะเดินยังไงก็วนกลับมาที่เดิมตลอด ยาชิโนะนั้นเธอบอกว่าจำเป็นต้องไปหาที่ที่วิญญาณเบาบางที่สุด เมื่อเธอเดินไปได้สักพักก็ได้เจอกับมัมมี่พระแก่รูปหนึ่ง ยาชิโนะนั้นได้โชว์ skill เฉพาะตัว เธอนั้นสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้ในฐานะของคนทรง เมื่อสอบถามเรื่องราวของวิญญาณพระแก่ จึงได้รู้ว่าเมื่อก่อนที่วัดนั้นเคยมีแผ่นจารึกที่เกี่ยวกับเรื่องราวการปรุงโซมะ เมื่อข่าวแพร่ออกไปก็มีผู้คนหลั่งไหลมาเป็นจำนวนมากเพื่อตามหาแผ่นศิลา พระจึงตัดสินใจที่จะเอามันมาซ่อนในป่า แต่คนก็กลับเข้ามาตามหาในป่าต้องสาปแห่งนี้ และเมื่อไม่สามารถจะออกจากป่าได้ ทั้งหมดจึงกลายเป็นวิญญาณอาฆาตที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ จากนั้นยาชิโนะก็หลุดจากร่างทรง เธอได้บอกกับทั้งสองว่า ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทางออกอยู่ตรงไหน ยาชิโนะได้บอกว่าในขณะที่เข้าทรงพระแก่ เขาสามารถรู้เรื่องราวในใจทั้งหมดของพระรูปนี้ได้ ไม่ว่าซ่อนยังไงก็เปล่าประโยชน์ ยาชิโนะได้บอกว่าทางออกนั้นคืออยู่ใจกลางของป่าแห่งนี้ ซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่ ในต้นไม้นั้นจะซ่อนความแค้นของกษัตริย์เอาไว้ ถ้าเราสามารถปลดปล่อยมันได้ เราก็จะออกจากป่าแห่งนี้ได้เอง ในขณะที่ยิ่งเข้าใกล้ต้นไม้ใหญ่เท่าไหร่เหล่าวิญญาณก็ออกมาเป็นจำนวนมาก ในขณะที่ทั้งหมดลุยเข้าปะทะไปนั้น ยาชิโนะก็ได้แยกตัวออกไป เพื่อที่จะไปเอาวิธีปรุงโซมะที่ซ่อนอยู่ที่ด้านข้างของต้นไม้ เมื่อบุกเข้าไปถึงใจกลางต้นไม้ใหญ่ขนาดยักษ์ ก็ได้พบกับวิญญาณข้างแค้นของกษัตริย์ที่กำลังบ้าคลั่ง มันได้เข้าจู่โจมยาชิโนะจนกระเป๋าเป้ของเธอแตกออก ข้างในนั้นมีรูปปั้นของมเหสีอยู่ด้วย รวมถึงแผ่นตำราลับที่พวกปีศาจนั้นอยากได้นักหนา พระเอกของเรานั้นได้จับตำราลับและเฟี้ยงเข้าใส่ต้นไม้จนแตกออก ซึ่งยาชิโนะนั้นเสียดายเป็นอย่างมาก เหล่าวิญญาณนั้นได้พุ่งเข้าไปหาซากตำราลับที่แตกออกทำให้ไม่มีใครคอยคุ้มกันต้นไม้ ภายในต้นไม้นั้นมีรูปปั้นของกษัตริย์อยู่ สิ่งที่ยูต้องทำนั้นก็คือนำรูปปั้นของมเหสีเข้าไปวางคู่กับรูปปั้นของกษัตริย์ จึงจะสามารถถอนคำสาปได้ ด้วยความสามารถของชุดมัสเซิลสูทยูจึงสามารถทะลุเข้าไปที่ใต้ต้นไม้ และนำรูปปั้นทั้งสองไปประกบกันได้ทำให้คำสาปของป่ามรณะทั้งหมดถูกถอนออกทันที เหล่าวิญญาณทั้งป่าได้พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกัน และก็ได้สลายหายไปทันที ตอนนี้คำสาปทั้งหมดได้จบลงแล้ว อาสกะเองก็รอดตายได้เดินเข้ามาหาพวกยู และบอกว่าเขาต้องการที่จะเก็บซากของตำรานั้นกลับไปเอง ยูบอกว่าเขาไม่มีทางยอมหรอก จากนั้นทั้งคู่ก็ทำท่าเหมือนจะมีเรื่องกัน ในที่สุดแล้วอาสกะก็ยอมถอยไปแต่โดยดี โดยทิ้งท้ายไว้ว่า ถ้าเจอกันคราวหน้าเขาไม่ปล่อยยูไว้แน่ ในวันรุ่งขึ้นยูก็ไปบอกกับโยชิโนะว่า เขานั้นได้เจอส่วนผสมของโซเมแล้วนะ จากนั้นยาชิโนะก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก มันคือพืชโบราณที่สูญพันธุ์ไปนานแล้ว เพราะฉะนั้นเธอไม่มีทางที่จะปรุงโซมะได้อีกเลย เมื่อยาชิโนะได้ฟังดังนั้นก็ยิ่งหงุดหงิดเข้าไปใหญ่ และในตอนต่อไปยูต้องไปเก็บกู้วัตถุประหลาด ซึ่งเป็นอาวุธทำลายล้างของอารยธรรมโบราณที่ชื่อว่าเบอร์เซอร์เกอร์ ยูนั้นได้ถูกส่งไปทำภารกิจที่ต้องช่วงชิงวัตถุปริศนาที่ตอนนี้บรรจุอยู่ในคอนเทนเนอร์ ก่อนที่มันจะถูกส่งไปที่อังกฤษ ถึงยูจะพยายามเต็มที่ก็ไม่สามารถที่จะหยุดการขนส่งสิ่งนี้ได้ ในที่สุดแล้ว วัสดุชิ้นนี้ก็ถูกส่งไปถึงอังกฤษ โดยมีกองทัพอังกฤษและนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังเตรียมที่จะเริ่มการทดสอบวัสดุชิ้นนี้ เจ้านี่คือวัตถุปริศนาโบราณที่เพิ่งถูกค้นพบ จากเท่าที่ดูนักวิทยาศาสตร์และกองทัพก็ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ ก่อนที่กองทัพจะตัดสินใจเริ่มการทดลอง การปฏิบัติการครั้งนี้อยู่ในการควบคุมของพันโทมาเรีย เมื่อปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปได้สักระยะ ก็เกิดการตอบสนองอย่างรุนแรง ในที่สุดแล้ววัตถุชิ้นนี้ก็ถูกเปิดการใช้งาน วัตถุปริศนาได้กลายร่างเป็นหุ่นยนต์ยักษ์ มันได้ยิงเลเซอร์ไปทั่วฐานทัพ และเข้าทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า เมื่อยูมาถึงฐานทัพก็ได้รู้ทันทีว่า เจ้านี่มันคืออาวุธโบราณทำลายล้างที่ชื่อว่าเบอร์เซอร์เกอร์ ในการเข้าปะทะกันครั้งแรก ยูนั้นได้ถูกเล่นงานก่อน โดย muscle suit นั้นได้ถูกโจมตี จนจุดที่เป็นไหล่นั้นเกิดความเสียหาย ยูนั้นได้ตัดสินใจใช้มีดเข้าไปต่อสู้ มีดได้แทงทะลุเกราะเข้าไปจนถึงเนื้อใน แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเจ้าหุ่นยนต์นี้ได้เลย กลับกันยูนั้นถูกเล่นงานหนักเข้าไปอีก การอาละวาดครั้งนี้ทำให้กองทัพไม่สามารถจะควบคุมสถานการณ์ได้ จนมาเรียนั้นต้องยอมมอบแผนที่ของฐานทัพให้กับพระเอกของเราเพื่อที่จะหาทางกำจัดเจ้าอสูรร้ายตัวนี้ และในแผนการขั้นต่อไป ทั้งหมดก็ตัดสินใจที่จะล่อมันเข้าไปที่ห้องควบคุมนิวเคลียร์ แต่ในจังหวะหนึ่งนักวิทยาศาสตร์นั้นต้องการที่จะแก้แค้นกองทัพ โดยเขาได้สั่งเปิดประตูทั้งหมด เพื่อที่จะให้อาวุธร้ายตัวนี้ออกไปที่ด้านนอก ซึ่งถ้ามันออกไปได้มันคงจะสร้างความเสียหายแบบมหาศาล มาเรียได้เข้าไปจัดการกับเจ้านักวิทยาศาสตร์คนนี้ จนสามารถล่อเจ้าเบอร์เซอร์เกอร์นั้นเข้าไปในห้องควบคุมนิวเคลียร์ได้ ยูนั้นได้ยิงทำลายผนัง ส่งผลให้ไอน้ำแตกออกมาเป็นจำนวนมาก เขาได้อาศัยจังหวะนั้นเข้าจู่โจมเจ้าเบอร์เซอร์เกอร์ โดยเขาได้ใช้มีดที่ปักอยู่ที่ไหล่ตัดหัวเจ้าเบอร์เซอร์เกอร์จนขาด แต่ความวุ่นวายก็ยังไม่จบตรงที่เจ้าเบอร์เซอร์เกอร์นั้นได้เปิดระบบทำลายตัวเองทำให้ยูต้องหนีตายเอาตัวรอดก่อน ยูนั้นซึ่งรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดก็รีบพามาเรียนั้นไปส่งโรงพยาบาล ก่อนที่ตัวเองจะกลับไปใช้ชีวิตเป็นนักเรียนสักครั้ง ในตอนถัดไปยูซึ่งได้ข่าวว่าศาสตราจารย์ผู้เป็นที่นับหน้าถือตาในอาคัมนั้นถูกฆ่าอย่างโหดร้าย เขาจึงจำเป็นที่ต้องมุ่งหน้าไปอียิปต์เพื่อหาฆาตกร เปิดเรื่องมาที่อียิปต์ศาสตราจารย์คาวาฮาระนั้นกำลังหนีตายจากการตามล่าของชายคนหนึ่งอยู่ ในวันรุ่งขึ้นยูก็ได้รับข่าวร้ายว่าศาสตราจารย์คนนั้นนั้นถูกฆ่าหันศพอย่างโหดเหี้ยมทำให้ยูได้รับภารกิจมาที่อียิปต์ทันที เมื่อมาถึงยูก็ได้ไปเคารพศพและได้เจอกับลูกสาวของศาสตราจารย์คาวาฮาระ ลูกสาวซึ่งตาหน้าว่าพ่อของเขาเป็นคนทิ้งครอบครัวและไม่เชื่อในงานที่พ่อทำ เธอนั้นเป็นครูสอนประวัติศาสตร์ โดยยังบอกให้ยูนั้นกลับไปเรียนเลย จากนั้นยูก็ได้ถูกตามล่าโดยผู้กองเคิร์กและลูกน้องของเขา แก๊งนี้เองที่เป็นคนฆ่าศาสตราจารย์ เมื่อรู้ว่าถูกตามล่าแทนที่ยูจะหนี เขาตัดสินใจเข้าไปที่รังของศัตรู และต้องปะทะกับชายคนหนึ่ง ชายคนนี้มีชื่อว่ามิลลาด เขาเชี่ยวชาญศิลปะกังฟู และเป็นผู้ใช้ปราณที่เก่งมาก ในการต่อสู้ครั้งนี้ยูต้องปะทะกับศัตรูหลายคน แต่ศัตรูที่น่ากลัวสุดน่าจะเป็นชายที่ชื่อว่ามิลลาดนั่นเอง เขานั้นได้เข้าจู่โจมยูในครั้งแรกทำให้ยูถึงกับต้องหนีออกมาเลย ในคืนนั้นเองผู้กองเคิร์กซึ่งเป็นหัวหน้าของแก๊งนี้ ได้ทำการทดสอบวัตถุโบราณ ก็คือกะโหลกแก้วที่ชิงมาจากศาสตราจารย์คาวาฮาระนั่นเอง เจ้ากะโหลกแก้วนี้มีพลังทำลายล้างมากกว่านิวเคลียร์หลายเท่านักทำให้ทั้งหมดต้องอึ้งกับพลังนี้ ก่อนที่ผู้กองเคิร์กจะพูดขึ้นมาว่า เขาจะกลายเป็นผู้นำใหม่ของโลก ในระหว่างการแถลงข่าวของผู้กองเคิร์กเพื่อที่ตัวเองจะจัดตั้งจักรวรรดิใหม่ขึ้นมา ยูก็ได้บุกเข้ามาถึงที่งาน และในจังหวะนี้เองเราจะได้รู้ตัวจริงของชายที่ชื่อว่ามิลาด ชายผู้นี้ได้เข้าช่วยลูกสาวของศาสตราจารย์ที่ถูกจับเป็นตัวประกัน เขามีชื่อว่าโอโบโร codename ก็คือสปีกันโอโบโรเขาเป็นสปีกันที่แข็งแกร่งที่สุด และยังเป็นอาจารย์ของยูด้วย โอโบโรได้เข้าจัดการกับทหารของผู้กองเคิร์กจนหมด ส่วนเจ้ามือมีดที่ฆ่าศาสตราจารย์ ก็โดนยูเล่นงานจนหมดสภาพ ในขณะเดียวกันผู้กองเคิร์กก็ได้นำหัวกะโหลกสุดอันตรายนั้นหนีออกมาจนได้ ยูได้ตามไล่ล่าไปติดๆแต่ก็ยังทำอะไรผู้กองเคิร์กไม่ได้ ผู้กองเคิร์กนั้นได้สั่งให้ทหารเตรียมยิงหัวกะโหลกคริสตัลใส่ยู เอาให้มันตายที่นี่เลย ยูที่ตัดสินใจที่จะเฟี้ยงระเบิดมือด้วยความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เข้าใส่หัวกะโหลกแก้วที่กำลังจะถูกยิงออกมาทำให้เกิดระเบิดอย่างรุนแรง แต่เจ้าผู้กองเคิร์กนั้นก็ยังสามารถหนีรอดออกมาได้อีก แต่ก็ต้องไปเจอกับโอโบโรจนถูกจัดการในที่สุด เมื่อภารกิจเสร็จสิ้นยูก็กลับจากอียิปต์และมาเป็นนักเรียนอีกครั้ง ที่ห้องของยูนั้นมีอาจารย์เข้ามาสอนใหม่ ก็คือลูกสาวของศาสตราจารย์นั่นเอง เธอบอกว่าต้องการจะตามรอยพ่อของเธอ และทำการขุดค้นวัตถุโบราณด้วย และเธอก็ยังถามยูว่า และหัวกะโหลกล่ะเอาไปไว้ที่ไหน ส่วนยูก็ยิ้มยิ้มและบอกว่าเอาไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยที่สุด จริงๆ แล้วก็คือพวงกุญแจที่กระเป๋าของยูนั่นเองนะครับ และในภารกิจต่อไป เกาะแห่งวิญญาณได้ปรากฏตัวขึ้นกลางมหาสมุทร การปรากฏตัวครั้งแรกของเกาะแห่งนี้ในรอบ 40 ปี อาคัมนั้นได้ตรวจพบการปรากฏตัวของเกาะวิญญาณทำให้ข่าวนี้ถูกแพร่กระจายออกไป ยูนั้นได้ไปขอร้องให้กัปตันฟอสเตอร์และทีมพิเศษของอาคัมนั้นเข้ามาตรวจสอบเหตุการณ์ประหลาดนี้ ในขณะที่เรือออกเดินทางไปได้สักพัก โซเมยาชิโนะก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง พารามอเตอร์ของเธอนั้นได้ตกมาที่กลางเรือของกัปตัน หลังจากที่แนะนำตัวกันเป็นที่เรียบร้อย กัปตันก็อนุญาตให้โซเมสามารถอยู่บนเรือได้ เพราะเขาชอบในความกล้าหาญของเธอที่กล้ามาล่อนลงบนเรือของเขา ระหว่างการเดินทางไปเกาะก็ต้องปะทะกับเรือของอเมริกา จนเราได้เห็นศักยภาพของเรือสำรวจอาคัมที่สามารถสู้ได้ดีไม่แพ้เรือรบ ในที่สุดแล้วพวกของยูก็ได้เดินทางเข้าไปถึงเกาะ และได้พบว่าข้างในนั้นเต็มไปด้วยซากเก่าของเครื่องบินและเรือเป็นจำนวนมาก โดยยูนั้นต้องปะทะกับยามที่เฝ้าเกาะแห่งนี้ ฝั่งโยชิโนะก็เดินสำรวจทั่วเกาะจนไปเจอกับซากของทหารคนหนึ่ง และได้เจอกับสิ่งที่อยู่ในกระเป๋า มันคือจี้สร้อยคอปริศนา และเมื่อเธอใส่จี้ไว้ที่คอ ก็ได้รู้ถึงความจริงเกี่ยวกับเกาะว่ามันกำลังบ้าคลั่งและกำลังที่จะระเบิด เกาะแห่งนี้เป็นเกาะเทียมที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้หลบหนี ฝั่งยูก็ต้องปะทะกับอดีตครูฝึก เขาเป็นสเปกกันที่ใช้มีดเก่งมาก และยังมีความสามารถที่เรียกว่า Doppelgänger คือการสร้างตัวตนได้อย่างอิสระ ตอนนี้เขาเป็นทหารของหน่วยไทเดนซึ่งย้ายจากอาคัมและไปเข้าข้างอเมริกาแล้ว โยชิโนะได้เล่าถึงรายละเอียดสถานการณ์ปัจจุบันให้ฟัง ทั้งหมดจึงหยุดต่อสู้กันชั่วขณะ ในขณะเดียวกันครูฝึกนั้นก็ได้เตรียมระเบิดนิวเคลียร์จากเครื่องบินลำหนึ่งเอาไว้ ถ้าใช้ระเบิดนิวเคลียร์ลูกนี้น่าจะหยุดการบ้าคลั่งของเตาปฏิกรณ์ได้ แต่ก่อนที่ระเบิดจะทำงานยังมีเวลาเหลือนิดหน่อย ครูฝึกเบอร์แมนนั้นต้องการจะต่อสู้ตัดสินกับยู ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของเขา ในการต่อสู้กับครูฝึกนั้น ยูได้ถูกสอนเทคนิคต่างๆเพิ่มเข้ามาด้วย ในที่สุดแล้วเขาก็สามารถเอาชนะครูฝึกเบอร์แมนได้ และในจังหวะสุดท้ายนี้ครูฝึกได้บอกกับยูว่าอาคัมอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่เราคิดก็ได้ เมื่อครูฝึกตายลงยูได้ตัดสินใจที่จะไปจากเกาะแห่งนี้ โดยยาชิโนะนั้นได้นำเรือเล็กมารอรับอยู่ที่ด้านหน้า เสียงระเบิดนั้นดังสนั่นหวั่นไหว เกาะทั้งเกาะนั้นได้ถูกดูดเข้าไปในช่องว่างของมิติ เมื่อเสียงระเบิดสงบลงก็ไม่มีเศษซากของเกาะให้เห็นอีกแล้ว และในตอนท้ายเรื่องนั้น เราจะได้เห็นนักเรียนคนหนึ่ง ซึ่งรับคำสั่งให้มาฆ่าโอมินาเอะยู เขานั้นมีอาการตาแดงเหมือนกับยูตอนใช้พลังเลย และแล้วสปอยหนังสปีกันก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ เรื่องราวของยูนั้นยังคงดำเนินต่อนะครับ และเดี๋ยวถ้ามีข่าวคราวเกี่ยวกับซีซั่น2 ผมจะรีบนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ชมเลยครับ และเหมือนเดิมนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ บ๊ายบาย